สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Deep Dive กันในเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะครับ คือบทบาทของสื่อในการสร้างเสริมทักษะดิจิทัลให้คนไทย
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากในยุคนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลย ทั้งรายงาน นิยามต่างๆ ตัวอย่างเนื้อหาสื่อ แล้วก็เอ่อภาพความร่วมมือที่น่าสนใจ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะกลั่นกรองให้เห็นภาพชัดๆ ว่าสื่อแต่ละแบบเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ แล้วใครจับมือกับใครบ้าง
อืม อืม ค่ะ
เอาละครับมาเริ่มกันที่คำสำคัญก่อนเลย ทักษะดิจิทัล คือในบริบทบ้านเราเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ครับ
ค่ะ ถ้าตามข้อมูลหลักๆ เลยก็จะอ้างอิงกรอบทักษะดิจิทัลสำหรับพลเมืองไทยของ อี ที ดี เอ นะคะ หรือที่เรารู้จักกันคือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ ครับครับ อี ที ดี เอ
ใช่ค่ะ หลักๆ กรอบนี้ก็จะพูดถึงตั้งแต่เรื่องเอ่อการใช้งานพื้นฐานเลย การสื่อสารออนไลน์ การทำงานร่วมกันผ่านเครื่องมือดิจิทัล ไปจนถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่างความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์
อืม ครับ
และสิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือกรอบของ อี ที ดี เอ เนี่ยไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆ นะ มันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลด้วย อย่าง Digital Competency Framework ของ UNESCO
อ๋อ แสดงว่าเป็นเรื่องระดับโลกเลย
ใช่ค่ะ ตอกย้ำเลยว่านี่เป็นทักษะจำเป็นจริง ๆ ของคนยุคนี้ ทีนี้พอเราพูดคำว่าสื่อเนี่ย ในบริบทนี้อาจจะต้องแบบว่าขยายความคิดนิดนึง
ครับ
มันไม่ใช่แค่ทีวี วิทยุแบบเดิมๆแล้ว แต่คือรวมแพลตฟอร์มดิจิทัลทั้งหมดเลยค่ะ โซเชียลมีเดียยอดฮิต Facebook X TikTok ไลน์ YouTube ไปจนถึงพวกเว็บไซต์ข่าว บล็อก หรือแม้แต่พอดแคสต์แบบนี้ก็ใช่ค่ะ
เข้าใจภาพกว้างแล้วครับ เอ่อ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ สื่อเหล่านี้เข้ามาช่วยพัฒนาทักษะดิจิทัลให้เราได้ยังไงบ้าง มีตัวอย่างที่พอจะจับต้องได้ไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ
อย่างสื่อดั้งเดิมที่เราอาจจะคิดว่าเอ่อคนดูน้อยลงหรือเปล่า แต่ข้อมูลก็ยังบอกว่า เอ็น บี ที หรือไทย พี บี เอส ก็มีบทบาทอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ โดยเฉพาะการเข้าถึงกลุ่มผู้ใหญ่หรือคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลหน่อย เขาก็มีทำเนื้อหาตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ เลย สอนใช้แอปเป๋าตัง อืม ค่ะ
หรือไปจนถึงรายการที่จริงจังขึ้นมาหน่อย ชวนคิดเรื่อง fake news เรื่องข่าวปลอม
ถูกต้องค่ะ สื่อดั้งเดิมยังจำเป็นอยู่ในการเข้าถึงคนกลุ่มนี้ แต่ถ้าพูดถึงความเร็ว ความหลากหลาย หรือว่าการเจาะกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ต้องยกให้สื่อดิจิทัลเลยค่ะ อันนี้คือคึกคักมาก
ครับ
ตัวอย่างนี้เพียบเลย อย่างหน่วยงานรัฐเอง เช่น อี ที ดี เอ Thailand เนี่ยเขาขยันมากนะคะ มีทั้งทำวิดีโอสอนใช้เครื่องมือต่างๆ ใน YouTube ทำเป็นซีรีส์การ์ตูนให้ความรู้เรื่องภัยออนไลน์ใน Facebook ก็มี
ออกการ์ตูนที่น่าจะเข้าถึงง่ายเลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างเพจของตำรวจไซเบอร์ บชสอท อันนี้ไวมาก แทบจะอัปเดตกลโกงใหม่ๆ กันรายวันเลยพร้อมวิธีป้องกันเบื้องต้น แบบนี้ก็ช่วยให้คนตามทันพวกมิจฉาชีพได้เร็วขึ้นเยอะ
จริงด้วยครับ พวกนี้มาไวไปไวมาก
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ภาครัฐนะคะ ยังมีพวกเอ่อสำนักข่าวออนไลน์อย่าง The Standard ไทยรัฐออนไลน์ เขาก็ช่วยย่อยเรื่องเทคโนโลยียากๆ ให้เราเข้าใจง่ายขึ้น หรือวิเคราะห์เทรนด์ดิจิทัลต่างๆ และที่มาแรงมากๆเลยช่วงหลังๆ คือกลุ่ม Content Creator หรือ Influencer ใน YouTube หรือ TikTok กลุ่มนี้เขาเก่งในการแบบว่า แปลงทักษะดิจิทัลให้เป็นเรื่องสนุกเข้าใจง่าย
อืม นึกภาพออกเลยครับ
ใช่ค่ะ ทำคลิปสั้นๆ สอนจับโป๊ะร้านค้าออนไลน์ปลอม หรือว่าเออสอนวิธีเริ่มขายของใน Shopee Lazada แบบจับมือทำเลยก็มี
โห ฟังดูแล้วเนื้อหามันหลากหลายมากจริง ๆ ครับ ทั้งจากรัฐ สำนักข่าว ครีเอเตอร์ พอจะจัดกลุ่มได้ไหมครับว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เน้นไปทางไหนบ้าง
อืม ก็น่าจะพอจัดได้นะคะ เท่าที่ฟังฟังดูเนี่ย ก็จะมีกลุ่มที่เน้นเตือนภัยไซเบอร์โดยตรงเลย พวก เอส เอ็ม เอส หลอกลวง ลิงก์ปลอมต่าง
ครับ อันนี้เจอบ่อย
ๆ ค่ะ แล้วก็กลุ่มสร้างภูมิคุ้มกัน หรือที่เรียกว่ารู้เท่าทันสื่อ คือช่วยให้แยกแยะได้ว่าอันไหนข่าวจริงข่าวปลอม
อันนี้ก็สำคัญมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มที่เน้นสอนทักษะใช้งานจริงเลย พวกแอปต่างๆ การทำธุรกรรมออนไลน์ e-commerce
ครับผม
และอีกกลุ่มที่อาจจะ advance ขึ้นมาหน่อยคือกลุ่มทักษะเพื่อเศรษฐกิจดิจิทัล อย่างเช่น การตลาดออนไลน์ การสร้างรายได้ออนไลน์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ป้องกันตัว แต่คือสร้างโอกาสด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนะคะ จะเห็นว่าความสำเร็จหรือว่า Impact ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำได้สำเร็จคนเดียว
ครับ
แต่มันมาจากพลังของความร่วมมือค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นโมเดลสามเหลี่ยมก็ได้
สามเหลี่ยมยังไงครับ
คือมีภาครัฐ อย่างกระทรวง ดี อี เอส อี ที ดี เอ หรือตำรวจไซเบอร์ ที่ให้ข้อมูล วางนโยบาย สร้างความน่าเชื่อถือ มีภาคเอกชนอย่าง เอ ไอ เอส True หรือพวกแพลตฟอร์มใหญ่ๆ Google Meta ที่เขาสนับสนุนทั้งเงินทุน เทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็มีทำโครงการ ซี เอส อาร์ เยอะมาก
อ๋อครับ รัฐ เอกชน
และขาที่ สาม คือสื่อค่ะ ทั้งสื่อดั้งเดิม สื่อดิจิทัล ทำหน้าที่เป็นเหมือนลำโพงขยายเสียง กระจายความรู้ กระจายเครื่องมือเหล่านี้ออกไปให้กว้างที่สุด ให้ถึงคนเยอะที่สุด
พอจะเห็นภาพครับ มีตัวอย่างที่ชัดๆ ของโมเดลสามเหลี่ยมนี้ไหมครับ
อืม ในข้อมูลมีพูดถึงโครงการ เอ ไอ เอส อุ่นใจไซเบอร์ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
อุ่นใจไซเบอร์ของ เอ ไอ เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือ เอ ไอ เอส เขาไม่ได้แค่สร้างหลักสูตรดิจิทัลอย่างเดียวนะคะ แต่เขาไปร่วมมือกับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข พัฒนาเนื้อหาเฉพาะทางเลย เช่นเรื่องไซเบอร์บูลลิง การรับมือ หรือเรื่องสมดุลหน้าจอ
โห ลึกไปถึงสุขภาพจิตเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอได้เนื้อหาที่ดีแล้ว เขาก็จับมือกับสื่อต่างๆ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงคนเยอะๆ อันนี้คือชัดเลยว่าเป็นการเอาจุดแข็งของแต่ละส่วนมารวมกัน ทั้งเอกชน รัฐแล้วก็สื่อ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ หรืออย่างศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเอง จริง ๆ ก็ต้องทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอย่าง Facebook ไลน์ และก็สื่อมวลชนด้วยใช่ไหมครับ ในการแจ้งเตือน
ใช่เลยค่ะ ต้องอาศัยความร่วมมือกันหมด ไม่งั้นข้อมูลที่ถูกต้องมันกระจายไปไม่ทันข่าวปลอม ความร่วมมือแบบนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้การขับเคลื่อนเรื่องทักษะดิจิทัลมันเกิด Impact จริง ๆ ในวงกว้าง
สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ก็เอ่อพอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่าสื่อทุกรูปแบบเลย โดยเฉพาะพวกแพลตฟอร์มดิจิทัลโซเชียลมีเดียเนี่ยกำลังกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ ในการ upskill ดิจิทัลให้คนไทย
ค่ะ
แล้วพลังมันก็จะยิ่งมากขึ้นไปอีก เมื่อเกิดการทำงานร่วมกันทั้งรัฐ เอกชน และตัวสื่อเอง ซึ่งมันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยนะ ความปลอดภัย การป้องกันตัว ไปจนถึงการสร้างโอกาสใหม่ ๆ ทางเศรษฐกิจดิจิทัล
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาสำหรับก้าวต่อไปเหมือนกันนะคะ
ครับคำถามว่าอะไรครับ
คือตอนนี้เนี่ยความพยายามส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเน้นไปที่การสอนวิธีใช้เครื่องมือดิจิทัล กับวิธีป้องกันตัวจากภัยต่างๆ เป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
คำถามคือแล้วสื่อจะช่วยยกระดับการเรียนรู้ไปสู่การส่งเสริมความเข้าใจเชิงวิพากษ์หรือ critical engagement กับตัวเทคโนโลยีเองได้ยังไงบ้าง หมายถึงการเข้าใจว่าไอสิ่งที่อยู่เบื้องหลังอย่างอัลกอริทึมที่มันคัดกรองเนื้อหาให้เราเนี่ยมันทำงานยังไง หรือว่าผลกระทบจริง ๆ ของ เอ ไอ ที่กำลังเข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยนโครงสร้างสังคมหรืออาชีพการงานของเราไปแค่ไหน
อือหือ ลึกซึ้งเลยครับ
ค่ะ นอกเหนือไปจากการแค่บอกว่า ข่าวนี้จริงข่าวนี้ปลอม ซึ่งมันสำคัญนะ แต่ก้าวต่อไปอาจจะต้องไปให้ถึงตรงนั้น ซึ่งก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ต่อไปที่เราคงต้องช่วยกันขบคิดกันค่ะ